เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงในโหมด Clone War นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่มาเนี่ย Clone War เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าต้องเรียกได้เลยว่าพิเศษกว่าโหมดอื่นมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหมด Clone War เนี่ยมันมี map ใหม่เข้ามานะครับผมเออ คือไม่ใช่ map ใหม่หรอก map เดิมแต่แบบว่ามันเป็น map Minecraft เพื่อนๆเออฟังแล้วงงใช่ป่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับ นี่คือ map ของโหมด Clone War นะครับผมผมไม่ได้ปรับภาพ low หรือหรือว่าอะไรนะนี่คือปรับภาพสุดนะครับก็วันนี้โดนบังคับเล่น Guilder ว่ะ คือทีมทีมเลือก Guilder มา ผมก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่าโหมด Clone War เนี่ยมันใช้วิธีการเลือกเลือกฮีโร่นะว่า มีตัวอะไรเลือกโดนเลือกมากที่สุดมันก็จะเอาตัวนั้นมาให้เล่นนะครับผม ก็มันมี Phantom Form ด้วยนะ Phantom Form เนี่ยก็เป็นพลังพิเศษนะครับกดปุ๊บตี creep แตกเลยเออนี่คือโหมด Clone War แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่า Phantom Form เนี่ยพลังพิเศษเนี่ยผมผมกดปุ๊บเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเม็ดม่วงๆบนหัวใช่ป่ะไอ้นั่นคือ skill เสริมอีกทีนึงนะครับเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่ง skill เสริมเนี่ย มันจะสุ่มเอานะครับมันจะมีหลายหลากหลายหลากหลายสีนะเมื่อกี้ผมได้สีม่วงมาใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ map มันน่ารักไหม สุดๆ map น่ารักมากๆนะครับผม คือแม่น้ำสวยมากโอ้โห มากดเดี๋ยวเรากด Phantom Form เนี่ยเห็นว่าเป็นสีม่วงบนหัวแล้ววิ่งข้ามกำแพงได้เลย <laughs> คือเอาง่ายคือ ulti คีล่านั่นเองนะครับผม เออเห็นป่ะนี่แหละคือโหมด Clone War นะครับมาเดี๋ยววันนี้ ลุย ไอ้นี่อ่าอ่าไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งข้ามกำแพง จะมาลาดบัฟเลยนี่ไงโดน ulti ไปดิ เอาดิ นี่ไงเอาดิครับอืม เมื่อกี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันกด skill เสริมได้สีม่วงมาเนี่ยจะเป็นการขังนะครับผมเอาดิ ยิงไปดิ โอ้ยผมกด Phantom Form ได้สีเหลืองว่ะ สีเหลือง อ๋อสีเหลืองตีเร็ว โอ้ยตีโคตรเร็วครับผมอย่างเท่ อ่ะมา เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า Guilder ในโหมด Clone War จะเป็นยังไงคิดยังไงวะเนี่ยเล่น Guilder กัน มามาผมดักไว้ผมดักไว้ เอาดินี่ไง ulti ปึ๊บโดนสกัดเอาดิยังได้อยู่ยังโอ้โหมันดูดเลือดยังไงผลักไปหนึ่งทีสวยมากเพื่อนโอ้โหโคตรสวย นี่ไงสวยจัดสวยสุดๆยิ่งกว่าผู้หญิง อืมโอ้โห เมื่อกี้เรากดพลังเสริมนะครับได้สีเหลืองมาตีเร็วมากนะครับผม เป็นไงโอ้โหน่าเล่นมากนี่แหละเขาเรียกว่าแมป Minecraft นะครับผม เราจะเห็นได้นะว่าหญ้าเนี่ยก็ หญ้าดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง โอเคดูเหมือนว่าด้านบน มันมาสามว่ะ ulti ในย่า เดี๋ยวเรากด Phantom Form skill เสริมกดแล้วได้สีอะไรมาดูไม่ทัน ต้องบวกแล้วจังหวะนี้อืม เอ้าทำไมผมใช้ ulti ได้ต่อ พลังเสริมพลังเสริมลด cooldown regen นี่เหรอ skill เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> ถือว่าเจ๋งมากนะอันนี้นะครับอ้าวยังจะสู้อยู่อืม ยังจะสู้เหรอ เอาแล้วเพื่อนเรายืนทำอะไรนั่นนะไอตัว Guilder ชุดว่ายน้ำ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปเอา blue buff ก่อนนะครับผม โอเคผมกดไอ้นี่ไปลาดแดงมัน <laughs> แล้วผมก็ออกมา เอออันนี้แหละก็เรียกว่าการลัด buff แบบขี้โกงนะครับเอาเอาเอา ในป้อมไม่ไหวหรอกเพื่อนจริงๆในป้อมไม่ไหวครับได้อโพคาลิปมาแล้ว ในป้อมไม่ไหวเพื่อนเอาละแต่จะตายพอดีก็ไหวแล้ววะเอาสวยครับ ตัวนี้ตัวนี้ไอตัวนี้ เอามันเอามันเพื่อนเพื่อนเล่นมาหน่อย มันจะกลับไหมโอ้มันไม่กลับด้วยว่ะ มันไม่กลับเหรอครับอืมเอาเลยหกคิวว่ะเฮ้ย โอเคสวยอยู่ฮะแต่ตอนนี้ป้อมกลางเราแตกไปแล้ว อ้าวแล้ว Guilder อีกตัวหนึ่งด้านบนยืนนิ่งครับผม ไม่เป็นไรผมว่าผมต้องไปด้านล่างว่ะ วิ่งวิ่งแบบคีล่าครับวิ่งแบบคีล่า โคตรเท่เลยอ่ะจริงๆ โอ้หนึ่งสามไว้ป่าวะ ลองหน่อยลองหน่อยโอ้แต่ผมไม่มี Phantom Form ว่ะไม่มี skill เสริมว่ะเฮ้ย เอา มีคนมาช่วยหน่อยไหม ไม่มีเลยเลย มาช่วยเร็วเพื่อนโอ้โหอันนี้ไม่ทันครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นความผิดผมเองนะผมอยากลองสามหนึ่งว่ะ ไม่ไหวครับ โอเค ป้อมกลางแตกถึงป้อมในอย่างรวดเร็ว <laughs> ผมตายแป๊บเดียวแม่งฐานเจ๊งไปหมดแล้ว มาเออโอเคครับผมตัวนี้ต้องตายอืมโอ้โหไม่โดนเลยว่ะ มาครับตอนนี้เราก็ต้องประคับประคองทีมไปก่อนนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมผมทีมผมเนี่ย จะจะแบบว่าไม่ได้สนใจป้อมสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> อืมตรงนี้เออเอามันเพื่อนสวย ulti ให้แล้วโอ้ ulti ulti เป็นวงเรายังไม่กด skill เสริมกดแล้วอืมได้สีฟ้ามาอ๋อสีฟ้าได้ cooldown ulti กลับคืนมา โคตรเท่ อืมผลักรัวๆ ulti อืมมัน flicker ก่อนอือ สุดสุดจัด Guilder อืมต้องแบบนี้เพื่อนอือ สู้มัน อืมยิง ได้ป้อมกลางไหมต้องตีป้อมเอานี่ก่อนก็ได้ตีป้อมก่อนเออป้อมแตก ยิงเออต้องแบบนี้ โอ้แมป Minecraft นี่น่ารักแล้วก็มันด้วยว่ะเฮ้ยผมบอกเลยว่าคนวอนะตอนนี้นี่โคตรแห่งความมันนะครับ <laughs> คือแบบว่าเขาเขาทำฟังก์ชันได้ดีมากเลย มา ตอนนี้ โอ้โหผมเมื่อกี้ผมยิงป้อมผลักป้อมนี่โคตรแรงเลยว่ะ ต้องถอยก่อนไหมอ่ะมันเกิดมาแล้วเพื่อนถอยเถอะจริงๆไม่ไหวครับ โอ้โหอ่ะเข้าเลยเพื่อนเข้าดิแล้วแล้วเพื่อนไม่มาไม่ไม่มาสไลด์ตีต่อแล้วโอ้โหไอชุดว่ายน้ำแล้วทิ้งเราไปเลยแล้วทิ้งเราไปเลยทิ้งแบบไม่เห็นหัว เอ้า ทิ้ง โอ้ โอเคด้านบนครับผม คือเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมุติอ่ะผมเปิดอ่าได้สีม่วงมาอ๋อสีม่วง สีม่วงเป็นแบบล็อกล็อกไว้อ๋อสีม่วงครับผมนี่ไงแจ่มแจ่มสุดๆคือเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมติว่า Guilder ชุดว่ายน้ำมันกด ulti ตามผมใช่ป่ะแล้วผมจะได้ตีฟรีเว้ยเมื่อกี้ แต่แบบมันไม่ยอมตามครับผม ผมอย่างชอบเลยจริงๆยืนมองผมตาย เออสวย ต้องแบบนี้ เออสวยมากเพื่อน โอเค น่าจะได้ป้อมแบบชิวๆผมว่าน่าจบได้เนี่ยโอ้โหไอตัวนี้มันได้สีม่วงขังเราว่ะ มาดิ อยากขังเหรอ อยากขังโอ้โห อ่ะมาอันติ ตีตีป้อมไปเพื่อน เพื่อนตีป้อมไปนะเดี๋ยวเราเข้าไปเอง เพื่อนเพื่อนตีป้อมเพื่อนตีป้อมไปนะเดี๋ยวเราเข้าบูเอง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราไม่ตีป้อมว่ะเพื่อนตีป้อมก่อน ผมฆ่าก่อนผมผมดันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยโหผมโดนขังว่ะ ไอ้แล้วเพื่อนที่เหลือไม่ยอมตีป้อมแล้วไอ้ Guilder อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนครับมา เพื่อนมาช่วยแล้วอืม อืม ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้ผมโดนขังอีกแล้วโอ้โห อืมมาเรามีเออ ไม่ไหวว่ะต้องถอยว่ะเพื่อน โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมน่าตีป้อมว่ะพูดตรงๆเลยครับ คือถ้าผมตีป้อมมันแตกแต่ผมคิดว่าผมนึกว่าเพื่อนจะตีป้อมนะครับผมเพราะว่า มีคนบูอยู่กับผมอีกคนนึงใช่ป่ะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มาบูไง ผมก็นึกว่าเขาตีป้อมนะครับ โอ้ยอันตีสวยจัด อือหือ เออเข้ามาเออ เราต้องเอาแล้วผลักไปหนึ่งทีเออ โอเคมันตายสองครับ คือผมรู้สึกว่ามันมีคนเล่นอีกคนหนึ่งอะที่แบบเขาไม่มาบวกกับเราเลยนะครับ <laughs> เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
An ally has been defeated.
รวมสิอ่าเราพิมพ์บอกให้เขารวมนะครับผม อ้าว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 มันมีคนมาผมโดนขังว่ะ ผมโดนขังว่ะ มาดิครับก็มาดิครับเออมาดิเราได้พลังสีเหลืองมาตีอย่างเร็วเออสวยมาก สวย เออจบตรงกลางจบเลยเพื่อนมาไป ลุยตรงกลาง เฮ้ยเฮ้ยแล้วไอ้สองคนมันไปตีมันไปทางด้านบนทำไมวะ เฮ้ย มาดิเพื่อนสองคน ก็แค่มาออกกลางชนะแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่มาว่ะ คือมันไปด้านบนทำไมสองคนวะ นี่คือมาออกกลางสี่คนก็จบแล้วนะครับ ไป ตี ตีบ้านไปลุย อีกคนก็เข้ามาสิครับ โอ้ไม่ไหวแล้วว่ะ เออเอาตัวนี้ก่อนครับโอ้ผมโดนจับว่ะพลังสีม่วงโดนจับ โดนขังไว้ ต้องถอยว่ะ เอาแล้วทำไมไม่มีใครมาเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยว ถอยก่อน เฮ้ย เอามันไปตีมังกรเหรอ มังกรไม่ต้องตีแล้วเพื่อน โอ้ my god อ่ะตีมังกรกับมันเอา โอ้มันมามันรู้แล้วว่าตีมังกรอยู่ จบเถอะเพื่อนเราอีกคนนึงบอกก็มันไม่มาจบไง ไอทีมเรามันหายไปไหนไม่รู้ เอาแล้วไงตรงกลางตายอีก เฮ้ย อย่างน้อยต้องมาช่วยกันกันก่อนนะโอเค เดี๋ยวผมว่าเพื่อนเราน่าจะกลับวาร์ปมากลับมาละ โอเคครับมารอรอกัน เพื่อนยังไม่กลับเพื่อนยังตีมังกรอยู่โอ้ my god เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว หรือว่ามันมันเป็นความผิดของผมเองว่าที่ตอนนั้นผมไม่ยอมตีป้อมอ่ะมันคงเป็นความผิดของผมเองอ่ะที่แบบผมไม่จบบ้านนะครับ คือ คือไม่รู้จริงๆว่าจะพูดยังไงไม่เป็น โอ้โห เราทำไปสิบสองคะแนนนะครับผมทำ damage ไปสามสิบแปดมีคนทำ damage ไป สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหรอ ฝั่งเรามี diamond นะครับแล้วก็มีบรอนซ์เหรอ ฝั่งเรามีบรอนซ์ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อว่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเลยนะครับ อ่ะก็อันนี้แหละเขาเรียกว่าโหมด Clone War นะครับผม map ใหม่นะครับก็แพ้ไปแบบ น่าเสียดายนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ